นี่ จ้างมาฉีดนะ
นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่แปลงที่สองแล้วฮะกับข้าวของผมเองครับพี่น้องเป็นกข 81ครับแปลงข้างหลังนี้ พอดีว่าผมว่านตมไว้ครับได้สามวันแล้วเพิ่งจะมาคุมเลน ก็เดี๋ยวจะลองไปดูครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองทดลองบินอีกทีครับพี่น้องว่าจะบินยากหรือเปล่าฮะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
อ่าใช่ลงง่ายๆเลยนะ เอาที่ลงง่ายๆเลย เดี๋ยวเอาถอยรถมา แค่นั้นแหละ อ่า อ่าลงง่ายๆเลยไปได้ที่ง่าย โอ้ยกดไป ตอนเราลงอ่ะเราเราลงค่อยๆเออมืออื่นเราอย่าไปนั่น
ค่อยๆอ่า อ่าอันนี้อันนี้ปล่อยเลยใช่ไหมถ้าขึ้นอย่างเงี้ย
ปล่อยเลย
โอเค
จบข่าว
ไม่เห็นทำอ่ะ
ไม่มีหรอก
โอ้
ละ อ่าอยู่งี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
เราดันมือซ้าย
ขึ้น
ขึ้น
อ่า
อ่าขึ้นก่อน ค่อยๆดันขึ้น อ้าวขึ้น หมุนได้
เอาหน้าไป
อ่าใช่เราดูกล้องอ่าหมุน อ่าดูกล้องอ้าวเล็งไปเลยตั้งไปเลยค่อยๆดัน control
ตามตามใกล้
ใช่แล้วเราก็สไลด์ control อ่ะเราอย่าไปละละปุ๊บเลย เราก็ค่อยละถ้าไม่งั้นหัวไม่ขึ้น เพราะมันหนัก
แล้วแล้วไอเนี่ยไอไอ
ดันขึ้นก่อน
เราจะรู้ได้ไงว่าจุดเก่าหรือจุดใหม่
ถ้าเราดูเราบินไปเลยเรากะเอา อ่าเดาเอาเอาใกล้เคียงที่สุด
มันหมดล็อกไหนวะทีเนี้ย ล็อกสามไหม
เอาเนี่ยใกล้เคียงไปไปได้ล็อกสามก่อน
อ่า
ถ้าเราไม่รู้ตรงไหนเราสไลด์เลยเดี๋ยวมันหางมันเอง
อ๋อ นี่นะทุกคนก็ตอนนี้กำลังบินหาจับจับจุดตรงยาหมดนะครับ ว่ายาหมดตรงไหนก็คือเราบินไปให้มันใกล้เคียงที่สุดครับว่ายาเราหมดตรงไหนนะทุกคน แล้วเราก็ตั้งค่าอีกทีนึงฮะ
อ่ะสไลด์เลย
เนี่ยมั้งประมาณล็อกเนี่ยนะ
อ่าอ่า
เราหยุดอย่างเงี้ยนะ
อ่าหยุดเลย
เราก็สไลด์ได้เลยนะ
ใช่
ปั๊บ
นั่นแหละมันหาเองทีเนี้ย ปล่อยน้ำยาอะไรเอง
อ๋อ ไอไอไอหน้าจอนี่เราเลื่อนหาได้ไหมเลื่อนดูว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่เนี่ย
อ๋ออันนั้นอันนั้นใช่ไหมคือสัญลักษณ์ว่ายาหมดใช่ปะ
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวมันบินมา
อืมอ่า ก็คือเราก็แค่คอยดูว่าสูงต่ำ
เราดูด้วยว่าหน้าเราตรงไหมถ้าไม่ตรงเราก็บิดหน่อย
อ่าอ่าอ่าเนี่ยนะ
อ่า บิดบิดหน้ากล้องอ่ะ
อ่าอ่า โอเค
เนี่ยทีเนี้ยสูงต่ำเนี่ย
อ่า แต่เหมือนว่ายาหนักแล้วเหมือนลำมันตกเองเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องดันขึ้นนะ
อ่าต้องคอยเลี้ยงมันนะนะ
ใช่คอยเลี้ยง
เดี๋ยวเวลายาเหลือน้อยจะเด้งขึ้นเอง
ไง
อ่าใช่เราคอยดู
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยสุดสุดนาเลยมันสไลด์เองใช่ปะ
ใช่สไลด์เองตัวเนี้ยเราสูงต่ำอย่างเดียว
ปึ๊บ อ่าอ่า เราหันหน้ากล้องได้ไหมตอนมันสไลด์เนี่ย
อ่า ไม่ได้มันมันมันไม่ต้องหัน
เฮ้ยเราจะหันดูว่าคันนาอยู่ตรงสูงต่ำไง
ไม่ต้องหัน เพราะว่ามันจะเปลืองแบตไปอีกไง
ไง
อ่า เนี่ยเอาต่ำลง ตาเราดูด้วย ดูตัวโดนนู่นด้วย
อ่า
ว่าสูงต่ำอ่ะ
มาสอนนะจำไหมนะ
ยังว่าเลย
มันไม่ยากหรอก
มันก็จะงงนะ
อ่าใช่
งงงงงงว่าตอนแรกอะ
อืม เนี่ยเจมระวังกอหญ้านะกอหญ้าอย่างเดียวเพราะเราไม่รู้ว่าเรา
อ่า ครับ
มันเลี้ยวตรงไหน
อ่า
ทางนั้นก็เชิดขึ้น อ่าเชิดขึ้นไว้ก่อน จุดจุดมันสไลด์เลี้ยวไง อ่า นี่มันจะมาหาเส้นมันเอง
มาหามันบินมาใกล้เราแล้วมันเริ่มอย่างนี้ไม่แน่
อ่าใช่ เอาลง พอพอ เนี่ยกล้องยังไม่ตรงเราเลยเนี่ย
เออก็ไอ้นี่ไง
อ่าอ่านี่เลยแล้วอ่าอ่า
พี่บอยมาไงนะ
ก็จบไปเลย นาเข้า
บอกปิดเลย เดี๋ยวขับเอง นี่นี่ยายเขาขับเอง
เออว่ะพอยาหมดปุ๊บมันเชิดขึ้นบึ๊ดบึ๊ดบึ๊ดเลยว่ะ
อ่าอ่า เราจะสับให้ หัวเนี่ยเพื่อเรานั่นน้ำให้ได้ เราเริ่มจุดไวไง
อ๋อ
มันจะไม่เปลืองแบตถ้าเราถ้าเราหมดนู่นมันต้องไปเริ่มนู่นไงเลย
อ๋อ
ตอนเราแบกน้ำหนักไปไง
มันก็เปลืองแบตเราไปนะ
ใช่ เราแบกน้ำหนักไป
ถ้าดีมีกล้องก็จะแจ๋วเลยนะกล้องส่องไกลนะ
เก๊กนิดนึง
<laughs> ยาหมดแล้วแน่เลย
เท่าไหร่นะ
สิบสี่จุดสามหมดแล้วเนี่ย
หมดสับ
สับนะ
เออ
ปั๊บ
ไปงุ้น
ปั๊บ
อ่าลอยขึ้นอย่างเงี้ยเราบังคับแมนนวล
อ่า ปั๊บมานี่
ขอคำปรึกษานะครับการขับ
ก็มันก็ไม่ยากนะทุกคนแต่ว่ามันจะงงเรื่องการควบคุมเท่านั้นแหละครับ
อะไรวะ
<laughs>
เหมือนเหมือน
ฮะ
เรียนหรือยา
ฉีดคุมเลน
นี่ จ้างมาฉีดนะ
เนี่ยทุกคนก็มันก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าการบังคับเรามันก็จะ งงทิศทางเท่านั้นเอง ในตัวรีโมทก็จะมีกล้องบอกนะฮะว่า ลำบินแล้วถึงไหนแล้วแล้วก็คอยระวัง อย่างเดียวคือคันนาสูงต่ำเท่านั้นนะฮะทุกคน ก็ไม่ยากฮะเดี๋ยวไปชมกันต่อครับพี่น้อง
ครับอย่างก็เซียนครับ
ครับอย่างก็เซียนอย่างก็เรียนมาทุกคน
ไหนที่ไหนได้เซียน
<laughs>
เดี๋ยวดูน้ำก่อน เดี๋ยวให้มันมาถึงนี่ก่อน
สี่จุดเก้า
เดี๋ยวพี่จะให้มันมาหมดนี่ไงเราจะได้เริ่มตรงนี้
อ๋อให้มัน อ่าให้มันใกล้เคียง
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวลงก่อน พี่จะดูตอนมันกลับมันใช้กี่ลิตร หก
ประมาณเจ็ดลิตรไป
เจ็ด เพราะว่าทีนี้เราไม่รู้ตรงไหนนะเฟิร์สมานี่น้องมาใกล้ๆ เขาจบที่ อาเทียนกลับเลยกลับตรงนู้นปั๊บจะกลับเอาตรงลงตรงน้ำมา เราจะได้ทำได้
ก็ลงมาเติมน้ำอีกทีครับทุกคน จะได้ เมื่อกี้ผมบินไปสุดสุดนานะฮะแล้วก็กลับมาเติมหนึ่งทีเพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องบินไปจุดเริ่มต้นให้เสียเที่ยวครับทุกคน ก็จะได้บินมาให้มันใกล้กับจุดเราเติมยาที่สุดครับ
สิบ สิบหก
แถวนี้จะทำนาได้ตลอดปีนะฮะ ก็จะติดกับแม่น้ำปิงนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นนาของผมเองฮะกขแปดหนึ่งครับ ก็ลงค่าได้สามวันแล้วฮะอันนี้ผมก็มาลงมือย่ำเองหว่านเองครับพี่น้อง ก็เพิ่งจะเสร็จไปฮะ พอดีว่า จ้างคนแล้วก็ มันก็ คือบางทีเราก็ไม่มั่นใจฮะว่าจะฉีดทั่วถึงหรือเปล่าฮะแต่ว่าโดรนนี่เราก็ยังพอ เชื่อถือได้ฮะเพราะว่าจะจับ จี พี เอส เป็นลักษณะตารางเลย ก็หลงก็อะไรก็จะเป็นส่วนน้อยฮะ ไปฮะเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ประมาณนี้นะ
อ่าเราค่อยๆล้าง control
เราละเลยไม่ได้ไงปึ๊กมันจะหนักนะ
มันจะกระดกไง
อ๋อ
อ้าวสไลด์
ปรับเลื่อนปึ๊บ
โอเค นั่นแหละทีนี้เราก็ หน้าจอเราก็เลื่อนมาดูได้แหละ
ตรงไหนวะนะ
นั่นแหละตรงนั้นเนี่ยตรงที่มันเริ่มมันเนี่ย เนี่ยบางทีเนี่ยเนี่ยแต่เนี่ยเราฉีดไปแล้วนะแต่มันไม่ค่อยอัปเดตนะมันไม่รู้เป็นไร
อ่า
ดูความสูงต่ำลงนะ วัดขึ้นเลยเสียว <laughs> เสียวว่าไอ้สกีมันโดนหญ้าบางทีอะ
แต่คันนาแถวนี้มันต่ำไงถ้าสูงๆอย่างแถวบ้านเราคงไม่ได้แล้วเงี้ย
เออ เนี่ยบางทีกล้องนอกดู
เจมเป็นระดับเองเลยอะ
ฮะ
หน้าจอ
ทำไมนะ
มันเป็นระดับเองเลย
ไง
อ่าดันขึ้นอย่างเดียว ยังไงดันขึ้นยังไงก็ไม่ตก ถ้ากดลงหัวทิ่มเลย สูงสูง
กล้องเริ่มลายแล้วสุดแล้วพี่สุดนาน
สไลด์เองถึงไหมถึงไหมเออไม่ต้องเก็บขอบ
ถึงถึง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนอันนี้แปลงนี้สิบสองไร่ครับก็ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปฮะก็ฝากในดวงใจพี่น้องนะครับกับช่องเจมส์ฟูโซ่บอดินครับ สวัสดีครับ